และในวันนี้นะครับเราก็อยู่ใน map Arise Crossover นี่นะครับผมและวันนี้นะครับก็ผมเห็นทุกคนนะครับเรียกร้องกันมามากมายเหลือเกินนะครับการเลเวลเงาตัวละครของเรานั้น ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเวลให้ตันเลย จะบอกด้วยว่าวิธีการเวลยังไงให้ตันและเร็วขนาดนี้นะครับผมอ่ะตอนนี้นะครับ ID ตัวที่ผมเอามา noob to pro นะครับตอนนี้ก็เลเวลอยู่ที่ 263 นั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับทุกคน dungeon ที่เกิดนะครับเป็นดันสีแดงตรงนี้นะซึ่งผมแนะนำว่าถ้าใครเจอดันตัวของที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับไม่ว่าจะโลก 1 โลก 2 เนี่ยคุณลงไปเลยนะครับจริงเชื่อผมนะครับเนี่ยคุณแค่ลง dungeon ตรงนี้ไปนะครับเมื่อคุณลง dungeon นะครับก่อนที่เราจะลงเนี่ยอยากลองฟาร์ม Roblox แบบไม่ต้องเฝ้าจอไหมต้องลองนี่เลย UgPhone มือถือคลาวด์ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากแรงแนะนำแพ็คนี้เลย MVP สเปคแรงกว่าเดิม 3 เท่า AFK ลื่นหัวแตก โหลดแอปแล้วใส่โค้ดเลย Xiao77 รับทันที 488 เพชร ก็ผมแนะนำว่าให้เรากินตัวของ EXP Boost ตัวนี้ไปด้วยกินไปเลยนะครับมันจะมีอยู่ 10 นาทีเนาะเดี๋ยวผมค่อยกินตัวที่จะทำให้เลเวลของคุณอัพได้เร็วขึ้นนะครับนั่นก็คือคุณจะต้องตัวของซื้อตัวของ Battle Pass ตัวของ X2 อันนี้นะคูณ EXP 2 ด้วยนั่นเองนะครับอยู่ที่ประมาณ 350 ticket นะครับหรือว่าไอที่มีticket เหลืออีกนะครับก็ให้ทำการซื้อตัวของ VIP Pass ตัวนี้ด้วยนะครับ850 ticket นะครับโอเคถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะอันนี้คือผมก็ไม่มีนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูครับการเลเวลโคตรไวมันจะเป็นยังไงนะทุกคนอันนี้คือเป็นเทคนิคที่1นะสำหรับใครที่เจอดันแบบว่า rank สูงๆอย่างนี้นะครับผมแนะนำว่าให้คุณลงไปเลย คือผมแนะนำว่าให้ลงไปเลยเพราะว่าเวลเนี่ยมันจะไวขึ้นเห็นปะตัวเลขนะครับ1ตัวจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันจะแลกด้วยกับการที่คุณจะต้องลงวนเนี่ยหลายรอบและรวดเร็วประมาณนั้นนะครับยิ่ง rank สูงๆอย่างนี้นั่นเองนะจะเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับในการที่จะทำให้คุณเนี่ยเวลได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับว่าค่า 1 ตัวนะครับเวลก็จะทำการอัพขึ้นไปทีละ 1 หรือว่าอาจจะเบิ้ลไป 2 เห็นปะเห็นปะถ้าคุณมี EXP boost นะครับเรื่องของ boost ไปด้วยเอาล่ะนะครับก็หลังจากที่ผมพาไปลงดันตัวนั้นแล้วนะครับมันก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะแต่ว่าต้องวนให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่วนได้ แต่ว่าผมมีอีกเทคนิคหนึ่งนั่นเองนะครับที่จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเลเวลเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าวิธีนี้อาจจะใช้ไม่ได้บ่อยนะเพราะว่ามันเปลืองของนะทุกคนเรามาตรงที่ครับ Exchange Shop นะครับผมแล้วก็มาที่ Double ดันตรงนี้นะให้เราเก็บมาแล้วก็ทำการแลกมานะครับมันจะใช้ประมาณ 10 อันนะครับเพื่อแลกเป็น 1 อันเนาะแล้วเราก็จะกลับไปที่ dungeon นะครับพอเรากลับมาที่ dungeon นะครับให้เราตัวทำการใส่ตัวของ double ดันไปด้วยนะครับแล้วก็กิน EXP Boost อะไรเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้รอบนี้ถ้าสมมติว่า dungeon นี้เป็นดัน double นะครับถ้าสมมติว่าดันนี้เป็นดัน double ถามว่ามันบวกเลเวลเยอะแค่ไหนนั่นเองนะครับและอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะสำหรับใครที่เจอดัน double ผมก็แนะนำว่า ลงไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าตอนที่ลงเนี่ยพวก rank สูงๆ อย่าลืมที่จะกินตัวของน้ำยา EXP ไปด้วย ไปทีละ step นะครับ จากน้อยไปมากนะทุกคน นี่คือเทคนิคในการอัพเวลให้เร็วประมาณนี้นะทุกคน อาจจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นสมมติว่าเป็นดันปกตินะครับ ตี 1 ตัวเนี่ยจะได้เลเวลทีละ1ถึง2นะครับ เห็นป่ะตัวเลขมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ก็คือมันได้ 18x นะ คือผมไม่รู้ว่าค่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าให้ดูหลอดเอาแล้วกันนะครับ ว่าเห็นปะตัวเลขมันเปลี่ยนแบบมันเปลี่ยนเร็วก็เท่ากับว่าเวลเร็ว นั่นก็คือยิ่งลง rank สูงๆนะครับจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเวลได้เร็วขึ้นนั่นเองนะ แต่ว่าเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ถ้าเป็นดัน double ย้ำว่าเป็นดัน double นะทุกคน ดัน double เนี่ยคือดันอะไรนะ ดันที่มันสามารถเกิดเป็น2เป็นตัวของซองจินอูได้นะครับ เนี่ยเห็นปะพอเราตีแล้วจะขึ้นสีของทองข้างบนในตรงนี้นะครับ นั่นคือดัน double หรือว่า dungeon ซ้อนนะ เราจะไปเจอกับตัวของซองจินอูนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือแป๊บเดียวเองก็มาครึ่งหลอดแล้ว ถ้าเป็นเจอห้องเล็กๆอย่างเจอห้องเล็กนะครับ ก็อาจจะวนไวหน่อย แต่ว่าอันนี้เป็นห้องที่เรียกอะไร มันยาวนะครับ มันมีหลายห้อง มันก็ค่อนข้างที่จะเวลได้ช้าประมาณนี้นะ ก็คือขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องของถ้าจะฟาร์มกับ dungeon นะ ก็คุณจะต้องเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนเวลคุณตันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเทคนิคในการฟาร์มนะครับ เล่นแบบนี้ไปนะครับผมเอาล่ะนะครับ เมื่อคุณมาถึงเจอดันตัวนี้นะทุกคนสำหรับผมที่มีระยะมากนะทุกคนสังเกตหลอด EXP นะครับ เห็นปะเห็นปะแป๊บเดียวเองนะครับ อ่ะ ลองดูใหม่นะทุกคน จะเห็นไม่ชัดนะ แต่ว่าทุกคนก็เห็นว่าหลอดเนี่ยมันห่างกันมากนะครับ ถ้ามันเป็นดัน double นะ ผมบอกเลยว่าลงไปเถอะครับ จริง คือเลเวลคุณจะอัพแบบโคตรรัวรัวยิ่งกว่าเก็บ quest นะครับ คือมันจะรัวมากๆนะครับผม และคุณได้ ticket มาด้วยนะ บอกเลยว่าคุ้มในคุ้มนะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ก็คือเห็นปะ ticket ผมมี 92 นะครับ ก็ถ้าเป็น double มันลงได้ 2 รอบก็จะได้ประมาณสัก40 ticket ครับ ก็จะได้มาเพิ่มประมาณนั้นนะ เพราะว่ามันได้ครั้งละ 20 ประมาณนั้นนะทุกคน มันประมาณไว้นะครับสำหรับดัน rank สูงๆนะครับผม ก็ดันที่ rank สูงนะตอนนี้ก็จะเป็นตัวของดัน rank N นะครับ ส่วนดันไหนแนะนำให้ลงบ้างนะครับสำหรับตัวที่จะเอามาอัพตัวของเลเวลเนี่ยนะครับ นั่นก็คือดัน rank G rank SS นะครับ rank G rank N ประมาณนี้นะครับ3 rank มันก็มีให้ลงประมาณสัก3 rank เท่านี้เนาะก็บอกเลยว่าลงไปเถอะครับนั่นค่อนข้างที่จะดีนะบอกเลยว่าใครเวลอะเวลแบบโคตรเร็วโคตรไวโคตรอันตรายนะไหนๆก็ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยให้เห็นภาพไปเลยนะครับ เหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมพาไปเก็บ EXP นะ ก็เพราะว่า อาจจะทุกคนเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพว่ามันแบบอุ้ยพี่มัน boost เวลที่เร็วขนาดไหน พี่พูดอย่างเดียวใครก็เห็นภาพใช่ไหมล่ะ อ่ะ นี่นะครับ ผมก็จะทำให้ดูเลยว่ามัน boost เลเวลแล้วอัพเวลเร็วขนาดไหนนั่นเองนะสำหรับใครที่จะฟาร์มนั่นเองนะครับผมเอาล่ะนะครับ นี่ดูทุกคนสังเกตหลอด EXP นะ เยอะไหมทุกคน เยอะปะเยอะไหมคอมเมนต์นะครับ มีประโยชน์หรือเปล่า เอาล่ะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปนะว่าเลเวลมัน boost มาค่อนข้างเยอะนะจากหลอดนิดเดียวนะตอนนี้ก็คือ boost มาเกินครึ่งหลอดนะผมบอกแล้วนะว่ามันคุ้มนะถ้าใครลงเจอ dungeon แบบ rank N แล้วซ้อนอย่างนี้นะผมบอกเลยว่ายิ่งกว่าคุ้มนะครับสำหรับเลเวลเนี่ยมันได้เยอะมากๆแต่ว่าโอกาสการออกเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะครับสำหรับดัน double ที่เจอดัน double นะผมแนะนำว่าลงไปเลยดัน rank อะไรก็ลงไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครตีแบบนี้นะตีมอนแบบเล่นๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมแนะนำว่าให้เป็น rank S rank SS rank G rank N นะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราลงนะทุกคนครับเวลไวไหมนี่นะครับเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะที่ทุกคนอาจจะรู้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคครับก็นี่นะครับเป็นวิธีการฟาร์มเวลของผมแล้วกันนะครับอีกวิธีหนึ่งนะทุกคนแล้วในเมื่อถ้าคุณฟาร์มแล้วเนี่ยนะครับแล้วดันตัวของไม่ว่าจะดวงซวยแค่ไหนนะครับหรือว่าแล้วอย่างเช่นถ้าคุณฟาร์มอยู่นะครับแล้วดันมันดันปิดนะครับแล้วดันลงซวยเจอกับดัน rank ที่ต่ำและไม่มีดันซ้อนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับทำให้คุณเนี่ยเวลได้น้อยแล้วผมจะไปฟาร์มอะไรล่ะพี่นี่นะครับทุกคนดูตรงของ quest นะครับกดที่มา quest นะสังเกตนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้ทำของ main quest เนี่ยจะสังเกตกดมาสัก quest หนึ่งนะครับก็จะมี quest เนี่ยถ้าคุณไม่ทำนะแล้วยิ่งเป็นเกาะใหม่ๆนะครับจะเห็นได้ว่าเห็นปะมันจะคูณตัวของเวลเนี่ย 1.20 kx นะคือมันเยอะนะทุกคนคือเลข10เลข9อย่างเงี้ยมันเยอะนะครับอะอย่างตัวของ Week Daily เห็นปะมันจะบวกตรงนี้มา 15.kx นะคือใครที่ ฟาร์มและเก็บทุกอย่างทุกครบอย่างนี้นะครับตัวของ Daily อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับว่ามันเวลไวและใน Noob to Pro นะครับผมก็เวลด้วยการทำ quest จนมาถึงเท่านี้นั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากฟาร์มเวลจนตันนะครับก็สามารถที่จะลงตัวของดันซ้อนดันที่ rank สูงๆนะครับแล้วก็กินตัวของ boost อะไรไปด้วยเพื่อทำให้ตัวคุณเวลได้เร็วนะครับรวมถึงกับการทำ quest นั่นเองนะครับก็สรุปสุดท้ายอีกครั้งนะครับก็คือลง dungeon ที่มี rank สูงก็จะทำให้คุณเนี่ย level up ได้ไวและคุณจะต้องมีของ part คูณ2กับ EXP Boost นั่นเองนะครับอันถัดไปก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ dungeon ก็คือถ้า dungeon เนี่ยเป็น dungeon ซ้อนก็ลงไปเลยนะครับเพราะว่ามันได้เยอะนะครับถ้าเราไปตีซองจินอูเนี่ยเราจะได้เวลเยอะนะครับถ้าดันนั้นเป็นดัน rank สูงและดันซ้อนก็ควรสมควรมากนะครับที่จะลงสำหรับใครที่เวลยังไม่ตันนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเวลตันมากขึ้นแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับอันนี้ก็อาจจะทำยากนิดนึงสำหรับใครบางคนอาจจะน้องๆหนูๆที่ยังอ่านอังกฤษไม่ค่อยช่ำหรือว่ายังไม่เข้าใจในภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับโอเคก็ผมสามารถบอกได้นิดๆหน่อยๆแล้วกันครับก็สำหรับใครที่เจอตัวของ Frozen ตัวนี้นะครับใครเจอตัวของ quest Frozen จำแค่ข้างหน้าตรงนี้ไว้นะครับนั่นก็คือคุณจะต้องไปตีตัวของ raid น้ำแข็งนะครับนี่จะเป็นตัวของไอออนนะครับหรือว่า metal เนี่ย4ตัวแล้วก็ไปตีของบา ลูด้านะครับ4ตัว แล้วก็ตีจักรพรรดิน้ำแข็ง 3 ตัว ตีตัวของDefense High Force นะครับ ก็คือตัวที่ก่อนจะเกิดตัวของลาดูด้าเอ้ย ก็คือตัวที่แบบก่อนที่จะเกิดตัวของลาลูด้าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นี่พวกอันนี้ก็คือตัวที่มันยืนในเกาะอันนี้นะครับ ส่วนคีไอ้ Master of Dungeon อันนี้ก็คือลง dungeon ให้ครบ 38 ครั้งอะไรเงี้ยมันผมไม่รู้ว่ามันเท่ากันหมดทุกครั้งไหมนะก็อาจจะสุ่มนะ เออ อันนี้ก็คือไปลง dungeon เรื่อยๆจนจบนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็น quest ตัวของมดทั้งหมดนะ เจอ Soldier Ant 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 อย่างเงี้ยนะครับ ก็เกาะของมดนั่นเองนะครับ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิปนี้ผมอาจจะพูดย้ำเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนนะครับเวลไวจริงๆนะ แต่ว่านี่เป็นเทคนิคที่ง่ายอยู่พอสมควรนะสำหรับดันที่เป็นดันซ้อนนะครับ อันนี้มาบอกง่ายๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมที่จะกด sub กันด้วยนะครับ ทุกคน bye ครับผม